วิธีทำ หนึ่ง นำกระดาษลังมาตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมขนาดกว้าง ยี่สิบ นิ้ว สูง ยี่สิบ นิ้ว สอง นำกระดาษลังที่วัดขนาดและตัดไว้มาทำการพับให้เป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่า ถ้าเป็นกระดาษมีลายให้เอาลายไว้ด้านในของชิ้นงาน สาม นำกระดาษที่มีรอยพับมากางออกกับพื้น จากนั้นวัดขนาดกระดาษและนำมาตัดตามความสูงของโคมไฟ ความกว้าง หนึ่ง นิ้ว จำนวน เจ็ด ชิ้น สี่ นำแต่ละชิ้นของกระดาษที่ตัดไว้มาทากาวร้อน และติดไว้เป็นชั้นๆ ห้า ตัดกระดาษเป็นรูปห้าเหลี่ยม โดยให้แต่ละด้านยาวด้านละ สี่ นิ้วนำขั้วสายไฟที่ประกอบกับสายไฟเรียบร้อยใส่บริเวณตรงกลางที่เจาะรูไว้ หก นำกระดาษที่ต้องไปติดกับขั้วหลอดไฟไปทำการทากาวร้อนและติดไว้บนสุดของชิ้นงานที่ประกอบรอไว้แล้ว รอจนกาวแห้งสนิท จากนั้นนำสเปรย์เคลือบเงามาพ่นสีชิ้นงานให้ทั่ว